ประตูครับเป็นอเล็กบอสพิสนะครับก็เป็นตัวสำรองนะครับ
ที่เพิ่งเปลี่ยนลงมา
เพิ่งเปลี่ยนลงมานะครับเหงื่อยังไม่ออกเลยนะครับแต่มายิงประตูชัยเฉยเลย
ครับผม ครับ
นะครับลูกนี้ต้องบอกว่าจนบรรยาครับที่สินทวีชัยเนี่ยจะรับไปได้
คือแบบโล่งๆจริงๆครับจังหวะที่ยิง
คือเกมนี้เจ้าตีเนี่ยต้องเห็นใจนะเพราะว่ารับมาตลอดนะครับ
ใช่ครับ คือถ้าโดนแต่ลูกที่สังเกตดีๆนะครับก็คือหมดแล้วอะหมดปัญญา
อ่า แล้วผู้เล่นออสเตรเลียแต่ละคนเนี่ยโหต้องบอกว่าแต่ละคนอยู่ในระดับระดับโลกทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
นะครับแต่ก็ในนะฮะแปดสิบเจ็ดครับออสเตรเลียขึ้นนำ สองหนึ่ง
ครับผม
นะครับแล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้
ครับ
นะครับโดยหลังจบเกมนะครับทางวินนี่ครับวินฟรีดเชฟเฟอร์ครับกุนซือทีมชาติไทยได้กล่าวถึงผลงานของลูกทีมว่าทุกคนทำหน้าที่ตัวเองได้อย่างดีแล้วในเกมนี้
ครับ
นะครับโดยเฉพาะผลสกอร์นะครับคือประทับใจนะเรื่องของฟอร์มการเล่นแต่วินนี่เนี่ยเขาไม่ประทับใจเรื่องของผลสกอร์แค่นี้เอง
ใช่ ใช่ครับ
นะครับที่ต้องบอกว่าเกมนี้เขาคิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์
ใช่คือทุกคนคิดหมด
นะครับ อืม
น่าจะเสมอ
ส่วนทางออสเตรเลียหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าเขาก็
เหมือนแพ้เลย
อืมนะบางคนเขาบอกว่าชนะเหมือนแพ้บางคนบอกสมควรแพ้ด้วยซ้ำไป
ใช่ ใช่ครับ
นะครับนี่คือข่าวของทีมชาติไทยนะครับก็สำหรับโปรแกรมนัดต่อไป
ครับ
นะครับในวันอังคารนี้
ครับซึ่งก็คือวันนี้นี่เอง
นะครับ หกกันยายน
ครับผม
นะฮะทีมชาติไทยของเราเขาจะเปิดบ้านสนามราชมังคลานะครับกีฬาสถานพบกับทีมชาติโอมาน
ครับ ใช่แล้วครับ
นะครับในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
ครับ ต่อไปครับไปชมที่ข่าวนี้กันบ้างเราเก็บภาพไฮไลท์ของโค้กครับ
อืม
ซึ่งเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนนะครับที่ติดตามข่าวสารของวงการฟุตบอล
ครับ
ต้องทราบอยู่แล้วว่ารายการโค้กครับเนี่ยเป็นถ้วยที่เก่าแก่
โอ้โหหลายปีละ
ใช่ครับ
หลายสิบปีมากๆ
ครับผมซึ่งในปีนี้ก็มีการแข่งขันกันอีกแล้วครับในกลุ่มที่สามครับโซนภาคตะวันออกครับ
ครับ
โดยในปีนี้เป็นเจ้าภาพเป็นศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี ก็คือสนามเขาแหละ
อืม ครับ
ที่ของทีมศรีราชาใช้เตะกันคือของทุกทุกทีมอ่ะที่มาแข่งในสายนี้ครับครับและสำหรับนัดแรกของการเปิดสนามนะครับในรายการโค้กคัพเนี่ย
ครับ อืม
ที่มีการแข่งกันที่ศรีราชาก็คือในสาย บี ครับพี่วี
ครับเริ่มเลยนะ
ครับ
นะครับตั้งแต่ในเวลา เก้านาฬิกาครับสาย บี ชลบุรี เอฟ ซี นะครับพบกับ Cat Today จันทบุรีนะครับผมปรากฏว่าฉลามชลจูเนียร์นะครับเอาชนะ
ครับผม
Cat Today จันทบุรีไปได้แบบสบายเท้าเลยนะฮะ
สบายเท้าเลยครับ
สองต่อศูนย์นะครับโดยได้ประตูจากทางนิติพงษ์เสลานนท์นะครับนาทีที่สามสิบห้าแล้วก็อีกหนึ่งลูกครับจากวานิชใจแสนครับนาทีที่เจ็ดสิบสี่ครับ
ครับผม พี่วีครับที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นรายการที่บอกว่าสามคนที่ติดทีมชาติอ่านี่เลยนิติพล
อ่า มีชื่อคนนี้ด้วยครับผม
อ่าเสนาเสลานนท์นั่นเองครับ
ครับก็
คนนี้ถือว่าไม่ธรรมดา
อีกหนึ่งคู่นะครับในสาย
ครับ
เอ ครับในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับศรีราชาเจ้าภาพนะครับพบกับสระแก้วยูไนเต็ดครับผมปรากฏว่าคู่นี้ศรีราชาเนี่ยยิงแบบไม่ไว้หน้า
คือถ้าเกิด
สระแก้วเลย
ครับถ้าเกิดเราจะให้พูดคนยิงไปเนี่ยถือว่าเยอะครับ
อืม มันเยอะจัดนะฮะก็ชนะไปแบบสบายๆเลยครับบอลหรือบาสก็ไม่รู้นะฮะ
ครับ
สิบต่อศูนย์นะครับ มากันที่วันที่สองของการแข่งขันนะครับสามสิบเอ็ดสิงหาคมสิ้นเดือนพอดีนะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับสาย B แคททูเดย์จันทบุรีนะครับพบกับพัทยายูไนเต็ดนะครับผลปรากฏว่าแคททูเดย์นะครับเอาชนะพัทยาไปได้ครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับต้องบอกว่าแบบแม่เฉือนฉิดฉิวเลยนะครับต่อที่ในเวลา
ครับ ครับ เฉือน
สิบเก้านาฬิกานะครับสาย A นะครับนครนายก เอฟ ซี ครับพบกับศรีราชาเจ้าภาพ
ครับผม
นะครับผลปรากฏว่านครนายก เอฟ ซี ครับแพ้ไปครับศูนย์ต่อห้า
อืมฟอร์มดีจริงๆครับ
ศรีราชานะสองแมตช์ยิงมาสิบห้าแล้วนะครับยังไม่เสียประตูด้วย
ครับ เยอะมากครับ
นะครับมาต่อที่วันที่สามของการแข่งขันนะครับหนึ่งกันยายนครับเริ่มมันที่ในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับสาย B พัทยายูไนเต็ดครับพบกับชลบุรี เอฟซี
โอ้โหคู่นี้ถือว่ามันมากครับ
นะฮะผมปรากฏว่าโรมาจูเนียร์นะครับพลาดท่าแพ้กับฉลามชลจูเนียร์ไปแบบสุดมันเลยนะฮะหนึ่งประตูต่อสามโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกตื่นเต้น
ครับผม ครับ
มากๆเลยนะครับไปที่รอบรองชนะเลิศนะครับสามกันยายน เวลา สิบหกนาฬิกานะครับชลบุรี เอฟ ซี ของเรานะครับพบกับระยอง เอฟ ซี ครับผลปรากฏว่าชลบุรีเนี่ยเอาชนะไปได้ครับสองต่อศูนย์ครับปอครับ
สองประตู ครับ
ตอนที่อีกหนึ่งคู่นะครับในรอบรองชนะเลิศในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี พบกับสมุทรปราการศุลกากรยูไนเต็ดนะครับผลปรากฏว่าศรีราชาเจ้าภาพแพ้จุดโทษไปครับปอ
ครับผม ครับ
สิบสามประตูต่อสิบสี่ประตูครับ
อะไรนะครับสิบสามต่อสิบสี่
โอ้โหต้องบอกว่าคน
โอ้โห
มีการวนกันยิงอีกรอบนึงเลย
วนกันยิงอะครับ
นะฮะอดเข้าชิงอย่างน่าเสียดายมากๆนะครับคู่ชิงชนะเลิศครับปอเป็นการพบกันระหว่างชลบุรี
ครับ
เอฟ ซี ครับ
ครับผม
พบกับสมุทรปราการศุลกากรครับก็มีการชิงชนะเลิศครับในวันที่สี่กันยายน
ครับผม ครับ
นะครับผมปรากฏว่าสมุทรปราการนะครับพลาดท่านะครับแพ้กับชลบุรี เอฟ ซี ของเราไปครับศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
ครับผม
ชลบุรีชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของโซนนี้ครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยต่อไป
ครับ ครับ
นะครับก็สองทีมที่เข้าไปแล้วนะครับมีตัวแทนจากโซนภาคอีสานตอนล่าง
ครับผม
นะครับอย่างบุรีรัมย์ พี เอ นะครับ
ครับ
โซนกรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับนั่นคือบางกอก เอฟ ซี
ใช่แล้ว
นะครับตอนนี้เนี่ยเข้าไปแล้วสามทีมนะ
ครับ เหลืออีกห้า
อืม
ห้ากลุ่มที่กำลังจะทำการแข่งขันกันนะครับ
ครับ ก็ต่อจากนี้เลย
ครับผม
นะครับรายการโค้กครับครับชลบุรีก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้สำเร็จตามเป้าหมายนะครับ
ครับ ซึ่งเป้าหมายก็อยู่แล้วครับก็คือมองถึงแชมป์เลยทีเดียว
อืม ครับ
ในช่วงนี้ครับเดี๋ยวเบรกกันสักครู่ดีกว่าหลังจากที่เราสองคน
อืม
พูดกันเยอะเลยทีเดียว
ครับ
เหนื่อยแล้วครับเดี๋ยวพักดื่มน้ำสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับกับรายการ FC Fever ครับผม
บุหรี่เนี่ยอันตราย และมันจะอันตรายมาก ถ้าลูกเลียนแบบ
นี่ ลูกมันเลียนแบบแล้ว ดับ
เดี๋ยวมัน บ้านต้องปลอดบุหรี่ จริงๆกันทุกที่อะ
โอ้โหพี่แอฟ เดี๋ยวนี้เป็นเถ้าแก่แล้วนะเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเลยเว้ย
โอ้แน่นอนตีคนมารวยช่วยไม่ได้แล้ว
อะจี้ เปลี่ยนเมียด้วยปะเนี่ย
โอ้โหถามงี้งานเข้าเลยเนี่ยรถมันก็เก่าไปตามกาลเวลาละตีเอ้ยแต่สิ่งที่ไม่ยอมเปลี่ยนนี่ก็คือเมียกับเคเบิลเนี่ยนะตีเพราะเคเบิลเนี่ยนะตียิ่งนานคุณภาพก็ยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่งปีใหม่รายการก็ถูกใจจริงๆบริการก็รวดเร็วขึ้นมากพนักงานก็น่ารักบริการกันเองเหมือนเมียที่บ้านเป๊ะเลย
โอ้โหพูดเงี้ยคิดถึงเมียที่บ้านเลยเนี่ยกลับบ้านไปกอดเมียนอนดูเคเบิลดีกว่าฮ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 ่า
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวนะครับปอ
ครับผม
ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะของรายการของเราหนึ่งชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าผ่านไปเหมือนห้านาทีเอง
ครับผม ครับแต่ผมนี่รู้สึกแบบนานมากเลยตื่นเต้นมากเลยยังไม่หายตื่นเต้นเลยครับพี่วี
นะครับ อย่างเงี้ยนะไม่เป็นไร นะเดี๋ยวเทปหน้าน่าจะดีขึ้น
ครับ
นะครับสำหรับช่วงสุดท้ายนะครับก็มีโปรแกรมการแข่งขันไทยพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะกันอีกแล้วนะครับ
ครับ ใช่แล้ว
หลังจากที่ห่างหายไปสองสัปดาห์
ไปดูกันดีกว่าว่าวันที่สิบ
ปลีกท้ายกับทีมชาติกลับกลับมาแล้ว
ครับผมไปดูกันดีกว่า
นะฮะเสาร์อาทิตย์นี้ นะครับก็สิบกับสิบเอ็ดกันยายนที่ถึงนี้นะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับในวันเสาร์นี้นะครับสิบกันยายน
ครับ ครับผม
นะครับมีสองทีม นะครับจากชลบุรีของเรานะครับลงทำการแข่งขันนะครับหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี นะครับจะเดินทางไปเยือนอินทรีเพื่อนตำรวจ
ครับผม
นะครับก็หลังจากที่ไปเก็บตัวที่มวกเหล็กสระบุรี
ครับ
ก็จะยิงยาวเข้ารังสิตต่อเลยนะครับมธรรมศาสตร์รังสิตนั่นเอง
ใช่แล้ว ซึ่งเป็นสนามของทีมอินทรีเพื่อนตำรวจ
นะครับ อินทรีเพื่อนตำรวจนะครับคือตอนนี้เนี่ยนะฮะก่อนการแข่งขันเนี่ยอินทรีเพื่อนตำรวจอยู่อันดับที่สิบของตาราง
ใช่แล้วครับ
นะครับส่วนศรีราชาครับอันดับที่สิบหกติดตามมากันครับว่าสองทีมนี้เจอกันมาแน่นอน
ครับผม
นะครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับในวันเดียวกันนะครับวันเสาร์นะครับก็ฉลามชนครับชลบุรี เอฟ ซี จะเปิดบ้าน
ครับ
ชั่วคราว
ชั่วคราว
ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามีการไปย้ายวิกนะฮะไปเตะกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
ใช่แล้ว ครับผม
เนื่องจากโดนโทษแบนนะครับ
ใช่แล้ว
ห้ามแข่งขันในบ้านหนึ่งนัด
หนึ่งนัด
นะครับฉลามชนครับจะพบกับราชนาวีสโมสรนะครับ
ครับผม
ฉลามชนอยู่อันดับที่สามของตาราง
ครับ
ราชนาวีอันดับที่เท่าไหร่ปอ
สิบห้าของตารางครับโดยมียี่สิบแต้มในตอนนี้ครับ
อืม นะครับก็อันดับเนี่ยนะครับอย่าไปมองที่ตัวเลขท้ายตารางหัวตารางไม่เกี่ยวกัน
ครับ ผมว่าสู้สนุกแน่นอน
นะครับ อยู่ที่ฟอร์มการเล่น นะครับส่วนวันอาทิตย์นะครับเป็นการแข่งขันของหนึ่งทีม
ครับ
ในชลบุรีครับก็คือพัทยายูไนเต็ด
ครับผม
นะครับจะเปิดสนามสพลชลบุรีครับเป็นรังเหย้าชั่วคราวนะครับอีกไม่กี่สัปดาห์แล้วนะฮะก็จะกลับมาเตะที่หนองปลือแล้วนะครับพบกับ
ครับ ครับ
ที ที เอ็ม พิจิตร นะครับพัทยาเนี่ยอยู่อันดับที่สิบสองของตารางนะครับส่วน ที ที เอ็ม พิจิตรนะครับอยู่อันดับที่สิบสามของตารางนะครับทั้งสามคู่ครับแข่งพร้อมกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาทั้งวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ด้วยครับ
ครับผม ใช่แล้วครับใครที่ว่างๆนะครับแฟนบอลของทั้งสามทีมเนี่ยอยากจะเชิญชวนให้ไป
อืม
ชมฟุตบอลดีๆกัน
ก็ใครมีเวลาหรือว่าใกล้กับสถานที่แข่งขันที่ไหนนะครับเดินทางไปชมได้เลย
ใช่แล้วครับ ต้องชี้แจงก่อนนะพี่วีว่าแมตช์ของชลบุรี
อืม
เอฟ ซี กับราชนาวีสโมสรนะครับถึงแม้ว่าชลบุรีจะติดโทษแบนไม่ให้แข่งในบ้านนะครับแต่
ครับ อืม
ก็ไปเตะที่ราชมังเนี่ยแต่ก็ให้แฟนบอลเข้าไปชมได้ครับ
ใช่คือแบนแค่สนามอย่างเดียว
ใช่แล้วครับ
นะครับแฟนบอลก็สามารถซื้อตั๋วกันได้
ใช่แล้วครับ
นะครับไปชมกันได้ครับสนามราชมังจุได้ หกหมื่น กว่าคน
เยอะมาก
นะครับใครที่คิดว่าโอ้สนามเล็กไปไหม
อืมเล็กไปไหม
นะครับ ไปกันให้เต็มแล้วกัน
ครับผม
นะครับอ่ะของปอมีตารางคะแนนคร่าวๆมาฝากกันหน่อย
ครับ ตอนนี้นะครับสำหรับจ่าฝูงของไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับก็เป็นทางบุรีรัมย์ พี เอ
ครับ
ครับผมส่วนสามทีมของจังหวัดชลบุรีของเราเนี่ยตอนนี้ก็ไล่ตั้งแต่ของชลบุรี เอฟ ซี นะครับมีสี่สิบสองคะแนน
อืม
ตามหลังจ่าฝูงอยู่นะครับโดยอยู่อันดับสามแล้วก็ทางพัทยายูไนเต็ดครับอยู่อันดับที่สิบสองของตารางนะครับมียี่สิบห้าแต้มนะครับ
ครับ
ในส่วนของทีมน้องเล็กเลย
อืม
นั่นก็คือเดอะมูมารีนศรีราชาซูซูกิเนี่ยถือว่าตอนนี้กำลังแย่เลยทีเดียวครับ
ครับ น่าเป็นห่วงนิดนึง
ครับอยู่อันดับที่สิบหกแล้วนะครับ
ครับ
คือหล่นลงไปเยอะมากทีเดียว
อืม
นะครับมีอยู่สิบแปดแต้มเท่านั้นเองโดยเหนือทีมหรือโดยเหนือทีมที่ตกชั้นเนี่ยตอนนี้อยู่สองทีมก็คือทางทีม
อืม
ที โอ ที ครับกับขอนแก่น เอฟ ซี ครับโดยสองทีมเนี้ยมีสิบหกแต้มเท่ากัน
ครับ
ศรีราชามีสิบแปดก็เหนือกว่าสองแต้มถ้าพลาดใครพลาดพังเนี่ยคือ
อืม
ยาวเลย
คือต้องบอกว่าฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะฮะสนุกทั้งหัวตารางแล้วก็ท้ายตารางก็ต้องขับเคี่ยวกันไปครับสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารแล้วกัน
ครับผม อือคมมากครับคุณผู้ชมครับ
อืม นะครับก็วันนี้รายการของเราน่าจะจุใจนะครับเพราะว่ามีข่าวน่าจะครบเลย
ครับ ครบทั้งสามทีม
นะครับทั้งเด็กก็คือเยาวชนครบครับ
ครับใช่แล้ว
ผู้ใหญ่ก็คือทีมชาติชุดใหญ่รวมถึงต้องบอกว่ารายการที่หลายคนจดจ่อรอคอยก็กลับมาเตะกันอีกแล้ว
ครับผม ครับ
นะครับไทยพรีเมียร์ลีกนะครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะไม่มีไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยไปแข่งขัน
ครับผม อืม
ขาดเลยชีวิตขาดสีสัน
ครับ
นะครับกลับไปแล้วครับเสาร์อาทิตย์นี้อย่าลืมไปชมไปเชียร์กันนะครับรักทีมไหนเชียร์ทีมนั้นแล้วกัน
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
นะครับรายการของเราครับก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับพี่วีครับ
นะครับ อืม
ผมมี
อ่ะ
นี่ยังไม่ได้พูดถึงเลย
ลืมเลย
พี่วีครับหลังจากในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับผมได้มีการถามคำถาม
ครับ อืม ครับ
ว่าใครของชลบุรีเนี่ยติดทีมชาติ
อืม
นะครับซึ่งถามว่ามีกี่คนแล้วก็มีใครบ้างเดี๋ยวให้พี่วีเฉลยดีกว่าว่ามีใครบ้าง
ใช่ ครับก็ คำตอบนะครับมีทั้งหมดห้าคน
ครับผม
นะครับหนึ่งนะครับมีเจ้าตีครับสินทวีชัยหาไทยรัตนกุลนะครับ
นายทวารนั่นเองครับ
มีชลธิจันทคาม
ว้าวเซนเตอร์
สุทธินันท์ผู้หอม
เซนเตอร์คู่เลย
นะครับมีกองกลางก็มีอดุลลาโซกับ
ครับผม
อาทิตย์สุนทรพิษครับ
ครับผม
ห้าคน
ครับ
ห้านักเตะชลบุรีครับ
ครับผม
ใครตอบถูกเลยครับรายชื่อขึ้นทางนี้เลยปึ๊บ
มาขึ้นมาเลย ครับผมเดี๋ยว
ครับ รายการของเรานะ
ครับผม
นะครับจะติดต่อกลับไปครับ
ครับซึ่งก็จะได้นี่ครับผ้าพันคอสวยๆจากสโมสร
ถือนี่เลยนะฮะมีกลิ่นเต่าของน้องปอเนี่ยติดไปด้วยนะครับยังไงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับ
ชลบุรี เอฟซี นั่นเองนะครับ ครับผม ชื่นใจอย่างแน่นอนครับ
ที่ได้ไปแล้วนะฮะก็อย่าลืมเอาไปซักก่อนนะครับแนะนำนะฮะก่อนที่จะไปพันคอตัวเองระวังโรคเชื้อด้วยนะครับเชื้อโรค
ครับ ขนาดนั้นเลยนะครับพี่
ต่างๆโรคกากโรคเกลื้อน
บ้าแล้วครับไม่ถึงขนาดนั้นครับ
นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะนะครับรายการของเรานะครับก็ดำเนินมาถึงช่วงท้ายแล้วจริงๆแล้วอันนี้ท้ายจริงๆแล้วนะฮะ
ครับผม ครับ
วันนี้ลากันแล้วนะครับและสำหรับช่องทางนะครับในการรับชมรับฟังรายการ
ครับผม
FC Fever นะครับก็สามารถรับชมได้นะครับผ่านทาง ดับเบิลยู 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 นะครับ ชลบุรีมีเดีย ดอท คอม
ครับผม
นะครับหรือว่าติดตามรายการของเรานะครับทางทีวีก็ได้เช่นกัน
ครับ
นะครับทางช่อง เอส วี Asia นะครับเวลา สามทุ่ม
ครับ
สี่สิบห้า
โดยประมาณ
โดยประมาณนะครับในวันอังคารนะครับเทปแรก
ครับ
นะครับส่วนรีแลนเทปนะครับก็ช่อง เอส วี สิบหก นะครับในวันพุธ
ครับผม
ช่วงเช้านะครับเวลาประมาณ แปดโมงครึ่ง
ครับ
นะครับ แปดโมงครึ่งในในเวลาเช้านะครับส่วนวันพฤหัสบดีนะครับก็ในเวลาเที่ยงตรง
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็เคเบิลในจังหวัดชลบุรีนะครับทุกวันศุกร์
ครับ
นะครับในเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับก็มี พี ที วี ศรีราชาด้วย
ครับผม
นะครับมีบางละมุงเคเบิลทีวีด้วย นะครับติดตามได้รายการนะครับรายการของเรามีครบ
ครบเลยครับทั้งสามทีม
ทุกช่องทาง นะครับต้องบอกว่าโหดูกันให้ตาแฉะตาช้ำไปเลย
คือถ้าเกิดชมรายการของเรานะครับจะบอกได้เลยว่าเป็นรายการเดียวนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยจะได้ใกล้ชิด
ครับ
กับบรรดานักเตะรวมไปถึง
รายการอื่นเนี่ยใกล้ชิดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่รายการของเราใกล้ใกล้
ครับ ใกล้ๆนะครับสำหรับสามทีมนะครับสำหรับศรีราชาพัทยาชลบุรีครับมีอย่างแน่นอนครับถ้าเกิดติดตามรายการเรา
นะฮะ ครับ อืม ครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับรายการของเราผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วกัน
ครับ ขออภัยด้วยนะครับ
นะครับแล้ววันนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมวิวี่นะครับ
ครับผม ผมปอครับ
ลาแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
One drink, two drink, three drinks, four. She had eyes that I couldn't ignore. I chatted her up out on the dance floor. She was out of cigarettes, so I walked into the store. Skirt pulled up, pushed against the wall, but she pauses just to take a call. Joanne says,